นี่อีกหลังนี้ครับพี่น้อง คันโกงอยู่ครับ อู้แม่นอีหลีครับ อีหลีครับพี่น้อง หลังนี้คือจังดึงครับพี่น้อง คันคือจังโกงครับ อยู่เลยบ่ อู้อยู่อยู่ครับ อยู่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 พี่น้อง อู้อยู่อยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดปลาหาอยู่หากินอีกครับ มาเดอะเบ็ด 21 คันครับพี่น้อง กับเหยื่อเขียดครับ ปลาครับ ลงมือใส่กันครับพี่น้อง ไม้นี่ก็เป็นไม้ข้างฝายอีกแล้วครับ หากินข้างฝายครับพี่น้อง คลิปก่อนผมใส่อยู่ฝั่งทางพูนครับ มาคลิปนี้มาลองเบิ่งไม้นี่ครับ สุปีใส่กับหมานอยู่ครับ ไม้ทางนี้ครับ แต่ว่าปีนี้สิผ่านบ่ครับพี่น้อง สิมีปลาเข้าบ่ครับ นี่แหละครับไม้ครับ เป็นหน้างานยาวเลยครับพี่น้อง ติดกับฝายครับ ทางนี้สิเป็นฝายครับ พูนครับ ยาวไปทางพูนอีกครับพี่น้อง ปลากะตีน้ำดีแฮงครับพี่น้อง ยินแต่เสียงครับ บุบบับบุบบับอยู่ครับ ไม้นี่เป็นตาคืออยู่ครับ ได้ยินเสียงปลาอยู่ครับพี่น้อง ได้ยินเสียงปลาตีน้ำอยู่ครับ อุ้ยเกือบหลุดมือครับ เขียดแห้งเต้นหน่อยครับพี่น้อง เกือบหลุดครับ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว เขียดก็หายากนำครับ มันจับยากต่อครับพี่น้องเขียดหลายอยู่ครับแต่ว่ามันแคะแห้งจับยาก เขาไปไก่กระโดดออกยากเดียวเลยครับ บ่ให้จับเลย เสียงปลาตีน้ำหลายแห้งพี่น้อง คือจังปลาสิหลายครับ ได้ยินเสียงปลาตีน้ำจังสี่ก็มีแห้งตัวครับพี่น้อง พอได้ลุ้นนะครับ นี่ครับ ผมก็ใส่ให้เบิ่งแต่หลังนี่เนาะครับ มืดแห้งเลยครับพี่น้อง ผมว่าคือจังได้ยินเสียงปลากินเบ็ดครับพี่น้อง นี่แหละครับอยู่ทางหน้านี่แหละ จักแมนหรือบ่แมนครับ แมนบ่แมนบ่ พูดครับหลังหนึ่งคือเก่าอยู่ นี่อีกหลังนี้ครับพี่น้อง ขั้นโกงอยู่ครับ อู้แมนอีหลีครับอีหลีครับพี่น้อง อู้แมนอีหลีครับ ใส่ไงบ่พี่น้องโอ้ใส่งามอยู่ครับ ใส่ก็งามอยู่ครับ นี่ครับ ใส่งามอยู่ครับ ย่างกลับมากับมันเลยครับพี่น้อง มีโตมีแต้มให้เลยครับ นี่ครับ ได้เก็บเลยครับพี่น้อง ไข่อยู่ครับ จับได้เขียดน้ำอยู่ครับบางหันครับ พอได้เปลี่ยนเหยื่อครับพี่น้อง เหยื่อเบิดพอดีครับ ได้เวลามายามเบ็ดกันเลยครับ ไปครับลุ้นนำกันครับ โอ้ หลังนี้เหยื่อเบิดครับพี่น้อง ครับลุ้นกันอีกครับ มีโตมีแต้มให้บ่ หลังนี้ก็คือเก่าครับ โอนครับ หลังนี้คือจังดึงครับพี่น้อง ขั้นคือจังโกงครับ อยู่ให้บ่อู้อยู่อยู่ครับ อยู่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 พี่น้อง โอ้ครับ อู้ นี่ครับ มาแล้วครับพี่น้อง ใส่งามๆครับ นี่ครับ เก็บก่อนครับ ผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งอันนี้เด้อครับพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งแต่หลังที่มันถึกแล้วครับ แบตโทรศัพท์สิเบิดแล้วครับพี่น้อง หลังนี่คันโกงๆอยู่ครับ อยู่ให้บ่ อยู่อยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ คือจอยแต่ปลาตัวนี้ ปลาจอยครับ บ่อ้วนเลยครับตัวนี้ครับ เก็บก่อนครับ แต้มสองมาเลยครับ สรุปว่ารอบหัวค่ำได้สองโตครับ ผ่านอยู่พี่น้อง ได้สองโตอยู่ครับ ไปครับ ถ้าไปลุ้นนำกันยามเช้าครับ สวัสดีครับ มาเก็บเบ็ดยามเช้าครับ เช้านี้สิผ่านให้บ่ครับพี่น้อง เมื่อคืนก็หมานอยู่ครับ มาลุ้นกันครับ เช้านี้สิคือบ่พี่น้อง สิพอมีโตมีแต้มให้บ่ครับ ปลาครับ ปลาก็สวบดีแฮงครับพี่น้อง บุ๊บบับบุ๊บบับอยู่ครับ โอ้ ปลาหลายเติบอยู่ครับ หลังแรกบ่หมานเลยครับ นี่ครับพี่น้อง หลังแรกครับ นี่ครับ อู้ หมานอยู่ครับพี่น้อง อู้ ผมว่าแต่เขียดครับ นี่ครับ ปลาค่อน้อยครับพี่น้อง อู้ ว่าแต่บ่หมานครับ หลังแรกครับ ปลาครับพี่น้อง หมานแล้วครับ แต้มแรกก็ใส่หน่อยแฮงครับ เบิ่งทีละครับพี่น้อง หน่อยแฮง เก็บครับ พู้นครับ หลังที่สองครับ บ่เอาเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เขียดก็ยังเป็นอยู่ครับ พู้นครับ หลังที่สามครับ บ่เอาคือกันครับ โอ้ หลังที่สี่ หลังที่ห้าครับ หลังที่สี่ก็บ่เอาครับ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง เหยื่อยังเป็นอยู่ครับ ยังเป็นก็บ่ได้เก็บนะครับ ถ้าลุ้นยามแลงครับพี่น้อง นี่หลังที่ห้าครับ ที่ติดเมื่อคืนครับพี่น้อง บ่มีเหยื่อใส่ครับ เก็บครับ มาหลังนี่เหยื่อก็ยังเป็นอยู่ครับพี่น้อง บ่ได้เก็บแล้วครับ หลังทางหน้าก็คันคือเก่าอยู่ครับ โอ้ เหยื่อก็ยังเป็นอยู่ครับพี่น้อง บ่เก็บอีกคือเก่าแล้วครับ เบิ่งคันทางหน้าอีกครับ ยังคือเก่าคือกันครับพี่น้อง โอ้ย <laughs> บ่หมานให้บ่ครับเช้านี้ครับ พู้นครับพี่น้อง คันทางหน้าคือจั่งโกงๆ ครับ ป๊อด คันจนโกงเลยครับพี่น้อง อุ้ย บ่อยู่ซ้ำครับ เบิ่งคันติละครับ อู้ย หลุดครับพี่น้องครับ นี่ครับ เขียดครับ อู้ย เสียดายแฮงครับ เบิ่งติละครับ หญ้าจนมุ่นเบิดพี่น้อง หลุดเสย อู้ ถืกก็บ่อยู่ครับ เสียดายแฮง เก็บก่อนครับ มาหลังทางหน้านี่ครับ เห็นดึงอยู่ครับพี่น้อง ว่าหั่นครับ ปลาหยังล่ะครับนี่ อู้ ถืกปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาหมอครับ พู้นครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาหมอใส่งามอยู่ครับ เก็บก่อนครับ ได้ปลาเข็งครับ ปลาเข็งใส่งามอยู่ครับพี่น้อง จั่งใดก็หมานแล้วครับ ช่วงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ได้สองแต้มแล้วครับ ไปครับ ลุ้นกันต่อครับ ยังอยู่สองคันสุดท้ายครับพี่น้อง สิมีผลงานให้อีกบ่ครับ อู้ หลังนี้ก็คือเก่าแหละครับ นี่ครับพี่น้อง เหยื่อยังเป็นอยู่ครับ บ่ได้เก็บแล้วครับ ไปลุ้นหลังสุดท้ายกันครับ หมานให้อีกแต้มนี่นะ หลังสุดท้ายแนมไปคันก็ยังคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ หลังสุดท้ายบ่หมานครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ เหยื่อเบิดครับ ผลงานเช้านี้ก็ได้ปลาสองตัวครับ บ่หมานเลยครับพี่น้องเช้านี้ครับ ปลาหมอตัวหนึ่ง ปลาค่อไซส์น้อยแฮงครับ เบ็ดผมก็บ่ได้เก็บเบิดแล้วครับ เหลือไว้ตั้ง 12 คันครับพี่น้อง เหยื่อยังเป็นครับ เก็บมาแต่เก้าคันครับ เอาไว้ท่าลุ้นยามแลงอีกครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งครับ 12 คัน คันมีโตมีแต้ม ผมก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานรวมอยู่บ้านพุ้นละครับ นี่ครับ ผลงานรวมครับ ได้ปลาห้าโตครับ ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับ จั่งใดก็ฝากพี่ป้าน้าอาซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ